สามสี่พี่ณัฐครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ขนาดกลางสามารถเปิดมีพร้อมได้ไหมครับ
อ๋อคำถามนี้ดีคำถามนี้ดี สวัสดีครับ ผมพี่ณัฐมีพร้อมครับผม วันนี้พี่ณัฐจะมาตอบคำถามครับว่าสำหรับคนที่มีพื้นที่ขนาดกลาง สามารถที่จะเปิดแฟรนไชส์มีพร้อมได้ไหมกลางของแต่ละคนไม่เท่ากันสำหรับพี่ณัฐเองอาจจะเป็นพื้นที่ใหญ่ก็ได้ เรามาดูครับไซส์กลางของมีพร้อมก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่ หกสิบ ตารางเมตรนั่นเองครับผม สี่สิบ ชั้นวางครับอุปกรณ์ครบครันครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องโพสเครื่องเช็คสต็อกครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณจองแฟรนไชส์ขนาดกลางเนี่ยหรือ หกสิบ ตารางเมตร เราเองสามารถที่จะจัดในรูปแบบการตกแต่งตามในสิ่งที่คุณมีงบนั่นเองครับผมไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเราสามารถที่จะ support ให้ข้อมูลหรือสามารถเดินทางออกไปดูหน้างานเช็คการตลาดได้หมดเลยครับผมสำหรับใครเองที่คิดว่าตัวเองมีพื้นที่อยู่ในระหว่างนี้แล้วอยากขายสินค้าครับผมลองทักเข้ามาสอบถามได้ เรามีแอดมินคอยดูแลให้ข้อมูลต่างๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผมหรือสามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นี้พี่ณัฐให้คำปรึกษาโดยตรงเลยครับผมถ้าคลิปนี้ดีวิดีโอนี้ดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับผมและเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่ณัฐมีพร้อมด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ